สวัสดีครับ ผมประสิทธิ์นะครับที่ปรึกษาการขายฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับและอยู่กับผมในช่องโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับวันนี้ผมอยู่กับรถที่เตรียมส่งมอบ1คันนะครับเป็นรุ่นกระบะ4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะครับรุ่น XLS เดี๋ยวผมพาไปชมครับว่าด้วยรุ่น XLS ที่แต่งขึ้นมาแล้วสวยงามแค่ไหนบอกเลยว่าคันนี้จัดเต็มแน่นอนนะครับพร้อมแล้วเราไปชมกันครับ ครับสำหรับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นกระบะ4ประตูนะครับยกสูงเกียร์ออโต้ราคาตัวรถจะอยู่ที่ 879,000 บาท XLS นะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2,000 ซีซี 170 แรงม้านะครับ และเกียร์อัตโนมัติถึง 6 สปีด สำหรับด้านหน้ามีการเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นตัวอักษร Ford นะครับ พร้อมไฟ LED 3 ดวง ตัวอักษร Ford นี้ก็ทำสีเป็นสี two-tone ดำขอบแดงนะครับ พร้อมกระจังรังผึ้งที่จะมีขนาดใหญ่ สำหรับฝากระโปรงติดตั้งสกู๊ปฝากระโปรงรูปม้านะครับเป็นโลโก้รูปม้าทำสีแดงนะครับแล้วก็ส่วนภายนอกเนี่ยจะเป็นสี two-tone ดำเงาตัดดำด้านนะครับ เพื่อให้ match กับตัวฝากระโปรงหรือตัวรถที่เป็นสีดำ ไฟเรามีติดตั้งครอบไฟหน้าสีดำให้นะครับสำหรับไฟตัวนี้จะเป็น multi LED แล้วนะครับมี Daytime Running Light เป็นรูปไฟตัว C ติดสว่างตลอดเวลานะครับเป็นรูปไฟตัว C เป็นเอกลักษณ์ชัดเจนนะครับเพิ่มความหรูให้กับไฟหน้าซึ่งไฟตัวนี้มาพร้อมกับระบบเปิดและปิดไฟหน้าอัตโนมัติด้วย สำหรับด้านล่างมีการติดตั้งตัวไฟ ตัดหมอกหน้าพร้อมเส้นคาดโครเมียมจากโรงงานให้อยู่แล้วนะครับ และห่วงลากจูงตอนหน้า1จุด สำหรับคันนี้นะครับมีติดตั้งซุ้มล้อแบบเรียบ ขนาด6นิ้วนะครับเพื่อรับกับล้อแม็กขนาด ขอบ20เลยนะครับ ซึ่งเดิมจะเป็นแม็กขอบ17ตัวนี้ให้เป็นแม็ก20สเปคยางเนี่ยจะเป็นซูแม็กนะครับ275 55 R20 ตัวแม็กจะเป็นของแวมไพร์ขีดแดงนะครับ บอกเลยว่าคันนี้แม็กเต็มนะฮะซุ้มล้อแล้วก็ตัวรถเรามีการยก สูงขึ้นให้อีกนะครับหน้าหลังอย่างละ2นิ้วนะครับ พร้อมเปลี่ยน ลูกหมากกันโคลงและปีกนกนะครับ ปีกนกที่ให้เนี่ยจะเป็นของ OPTION นะครับ สำหรับด้านข้างผมมีการติดตั้งตัวสติกเกอร์ตกแต่งลายด้านข้างให้กับลูกค้าด้วยนะครับ ก็มีแบบมีลายให้กับคุณลูกค้าได้เลือก ติดตั้งเบ้ามือเปิดกันรอยขีดข่วนจากการเปิดประตูนะครับตรงรุ่น ติดตั้งกันสาดประตูนะครับติดตั้งราวหลังคาฟิล์มก็ติดของเซรามิกให้ด้วยนะครับเลือกระดับความเข้มได้40 60 หรือ 80 กระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวแล้วนะครับแล้วก็ปรับมุมมองไฟฟ้าด้วย มีติดตั้งฝาปิดถังน้ำมันสีดำนะครับ ตรงรุ่นให้กับคุณลูกค้า รุ่น XLS ได้บันไดข้างหยิบสัมภาระจากท้ายรถ จากโรงงานอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องติดเพิ่มเติม ก็เป็นเอกลักษณ์ด้วยของ Ford สำหรับด้านท้ายนะครับ แน่นอนมีการเปลี่ยนไฟท้ายเป็นแบบ LED นะครับ เหมือนรุ่น Wildtrak นะฮะสว่างมาถึงด้านข้างเลย แล้วก็เราตกแต่งด้วยครอบไฟท้ายสีดำให้ด้วย เพิ่มความโดดเด่นให้กับไฟท้ายมากยิ่งขึ้น นะครับสำหรับฝาท้ายติดตั้งครอบฝาท้ายให้สี ดำนะครับ ตกแต่งตัวอักษร Ford สีดำขอบแดง และมีติดอะคริลิกนะฮะคำว่า Ranger ด้านท้ายให้ด้วยเพิ่มมิติให้กับตัวฝากระบะด้านท้าย มีไฟ LED แล้วนะครับสำหรับรุ่น XLS ส่องสว่างนะครับ เห็นชัดเจนจากระยะไกล เพิ่มความหรูหราด้วย แล้วก็ตัวอักษร Ford ก็ยังมีซ่อนกล้องมองหลังนะครับ หรือกล้องช่วยถอยหลังให้นะครับ จากโรงงาน บันไดข้างมีมาพร้อมแล้วนะครับ สีเดียวกับตัวรถ ได้ทั้งความหรูหราได้ทั้งความดุดันนะครับสำหรับรุ่น XLS ที่เราจัดเต็มในวันนี้ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรุ่นกระบะ 4 ประตู XLS ที่แต่งเต็มรอบคันนะครับ สำหรับคุณลูกค้าท่านไหนสนใจโทรสอบถามรายละเอียดกับผมได้เลยนะครับ ผมประสิทธิ์โปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ 0996265262 หรือจะเป็น ID Line นะครับ PRASIT 0996265262 บันทึกเบอร์โทรศัพท์ขึ้นไลน์อยู่แล้วนะครับ และช่องทาง YouTube ครับ โปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ สามารถโทรมาสอบถามเรื่องรายละเอียดแคมเปญโทรมาสอบถามเรื่องรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับ ผมมีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งรถถึงบ้านฟรีด้วยครับ ก็ถ้าคุณลูกค้าสนใจอยากให้ผมแต่งแบบนี้ก็โทรมาได้เลยครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปหน้ามีรุ่นไหนที่จะนำมาแนะนำหรือว่าแคมเปญไหนเด็ดๆโดนๆผมจะนำมาแนะนำให้เรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ